สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมวุฒิ ออนทัวร์กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ ขายรถบัสนะครับ2ชั้นนะครับ ของบริษัทชนันชิตาทราเวลนะครับ เป็นยี่ห้อ Benz นะครับ Benz ถุงลมเขาควายนะครับ เครื่อง8สูบเทอร์โบคู่นะครับคันนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งทำมาเสร็จใหม่นะครับ แต่เพราะเจอพิษโควิดนะครับ ก็จอดกันยาวนะครับ ทำมาเสร็จใหม่ยังวิ่งยังไม่ถึง20รอบนะครับ ยังไม่ได้สัก20งานนะครับ ได้ประมาณ4งานหรือ5งานประมาณนี้ครับ ก็จำเป็นต้องปล่อยออกนะครับ เพราะของยาวเขามี3คันนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่งทำมา เสร็จใหม่นะครับ ก็ปล่อยออกสักคันหนึ่งนะครับ สียังแจ่มนะครับ สียังแจ่มนะครับ พอเพิ่งทำมาจากอู่ช่างป๊อกบ้านโป่งนะครับคันนี้นะครับ ท้ายก็ทำมาใหม่นะครับ เปลี่ยนไฟใหม่หมดนะครับ เป็นผลงานของอู่ช่างป๊อกบ้านโป่งนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ Benz8สูบเทอร์โบคู่นะครับคันนี้นะครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ แห้งสนิทนะครับ เพราะ เฮียเขาซ่อมถึงนะครับ ดูแลถึงนะครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับ ในภายในก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับ ภายในเพิ่งทำมาใหม่ ยังเจมๆนะครับ ยังเจมๆสภาพเจมมากเลยครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับ พร้อมวิ่งงานได้เลยนะครับ มีโชฟานะครับ ใต้บันไดนะครับ บันไดหลังนะครับ มีโชฟาด้วยนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูฉุกเฉินนะครับ อยู่ระหว่างห้องสูตรนะครับ ห้องน้ำใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะน้องกุ๊กไก่ลูกว่าพันชูนะคะ วันนี้น้องกุ๊กไก่จะมาฝาก
ชั้นล่างนะครับ
ทุกคนนะคะติดตามผลงานเพลงที่กุ๊กไก่
ชั้นล่าง
cover ลงใน YouTube ของพี่อ๊อฟนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของพี่อ๊อฟดอกฟ้าด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงของตัวเองนะคะ
มีโต๊ะสองฝั่งนะครับ มีโซฟายาวนะครับ
แล้วก็ฝากทุกคนเป็นแรงเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกุ๊กไก่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะช่อง YouTube ของพี่อ๊อฟดอกฟ้าด้วย
ชั้นล่าง6 ที่นั่งนะครับเป็นเบาะ6 ที่นั่งนะครับ
แล้วก็ Facebook ของพี่อ๊อฟดอกฟ้านะคะ แล้วก็ Facebook ของกุ๊กไก่เองคือว่าพันชูนะคะแล้วก็
แล้วก็ มีโซฟายาวด้วยนะครับ
TikTok ของพี่อ๊อฟแล้วก็ของน้องกุ๊กไก่ด้วยนะคะ
สำหรับคันนี้นะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่2.8 ล้านนะครับ แต่ว่าโทรมาคุยกับเฮียเขาก็ ยังลดกันได้อีกนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ ราคายังลดได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ชั้นบนกันครับ ภายในของชั้นบนนะครับ นี่เบาะยังแจ่มเลยครับ เบาะแจ่มเลยครับ เพิ่งทำมาใหม่หมดนะครับ เบาะใหม่ด้วยนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับ มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยนะครับ ภายในยังแจ่มนะครับ สะอาดมากนะครับ พอรถเพิ่งทำมาใหม่แล้วก็วิ่งได้ ยังไม่กี่เที่ยวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาก็ตั้งไว้ที่2.8 ล้านนะครับ แต่ยังลดได้อีกนะครับ เฮียเขาบอกยังลดได้อีก โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 089-7441443 นะครับ เป็นเบอร์ของโกเอียดนะครับ โทรกันมาคุยสอบถามราคากันได้นะครับ มาต่อรองราคาได้นะครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ช่วงล่างก็ Benz ทั้งชุดนะครับ ชั้นบนมีทีวี2เครื่องนะครับ แต่แกรงหลังเบาะนะครับยังใหม่เลยนะครับ ยังไม่ขาดไม่หักนะครับ ใช้ได้ปกติทุกที่ตั้งนะครับ ตรงเท้าแขนก็ ยังใหม่นะครับ ยังใช้งานได้ดีหมดทุกตัวนะครับ ต่อไปนี่พร้อมวิ่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เป็นรถพร้อมที่สุดนะครับคันนี้นะครับ อันนี้แถวหลังสุดนะครับ5ที่นั่งนะครับ แถวหลังสุด อันนี้แอร์นะครับแอร์ชั้นบนนะครับ อยู่สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ลำโพงไพโอเนียทุกตัวนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ ชุดเครื่องเสียง ระบบจอสัมผัสนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ชุดคอนโซลนะครับ อันนี้ห้องนอนคนขับนะครับ กว้างขวางนะครับ ชุดเครื่องเสียงพร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการจดทะเบียนนะครับ 300183 พัทลุงนะครับ ยี่ห้อ Benz นะครับ เครื่อง8สูบ เลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องก็ตรงนะครับ เลขตัวถังก็ตรงตรงหมดนะครับ ตรงตามเล่มทะเบียนหมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อกันได้นะครับ ที่ 0897441443 นะครับ